ไปได้ว่า
นี่ครับ นี่คือประกอบเรียบร้อยนะครับเหลือหุ้มหนังหุ้มอะไรนะครับ ลองใส่ดอก แหลมดูนะครับ
ได้ว่า
ว่ามันจะพอดีหรือเปล่านะครับ
ก็ดี
นี่ครับช่างแม็กกำลังลองใส่เนี่ยพวกนี้ลบเหลี่ยมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ใช้ timer นะครับตั้ง timer นะครับลบเหลี่ยมนะครับ ให้มัน สวยๆนะครับลบเหลี่ยมนี่ครับ ข้างหลังใส่ power นะครับ ข้างหลังใส่ power ครับ sub แล้วก็ switching นะครับไว้เสียบไฟบ้านนะครับ นี่ครับ นี่ไฟซาวนะครับ เป็นซาวหน้าตู้ ซาวหน้าตู้ นี่ครับ ตรงนี้เป็นอะคริลิกนะครับ จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ นี่ครับลายซาว ตรงนี้เป็นอะคริลิกให้เห็นดอกนะครับให้เห็นตูดดอก sub นะครับ ตรงนี้เป็นฝาปิดหลัง นี่เป็นฝาปิดหลังนะครับใส่ตะแกรง นี่ครับ
ลอง
กำลัง
เข้าไม่ได้
ไล่เอาดอกเจดีนะครับหมุน
แพ็คเหลือง แล้วก็ไปว่า
ให้ดูมันใหญ่ขึ้นนะครับให้ใส่ง่ายๆนะครับ นี่ครับคือเก็บ วงกลมนะครับ เกียร์ดอกแหลมครับ แหลมจานครับนี่ครับเพื่อสิบาง นี่บางไปก็คือเอาใบเกียร์นะครับเกียร์เลยครับแล้วเอา ลายเสาปิดลงไปครับ มันจะได้แบบนี้
พอดีจ้ะล่ะ ตายทำพอดีอะ
นี่ครับเอาใบเกียร์กดลงเลยนะครับมน มือต้องนิ่งๆนะครับ เพื่อสิให้แขวนให้มันหุบลงไปครับให้หน้าดอกให้มันหุบครับ คือใส่อันนั้นเกียร์เนาะ
นะ
อันนั้นเกียร์เบิ่งนะ ปัดตัวนี้
นี่วะ
นี่ครับ
ครับ อันนี้นะ น้องทำไม
นี่ครับคือสิแขวนหน้าดอกมันหลุบลงไปแล้วครับเอาใบเกียร์เกียร์ได้เลยครับขนาดของใบเกียร์ใส่ดอกแหลมครับ นี่เกียร์มันหลุบลงไปครับนี่เพื่อสิแขวนหน้าดอกครับเนาะ จะเขาต้องเจาะหูกันนะครับ
นี่ครับเรือลงมาอีกครับ
แขวนหน้าดอกครับให้มันหุบลงไปครับ ใบมันนูนออกมาครับ นี่ครับมันหุบลงไปนี่ครับ
ลงมาอีกครับ มันจะได้ลงมาอีก
แล้วก็มีแผงไม้แผงเสาปิดอีกทีนึงครับ
อย่างนี้มันจะพอดีพอดี
โอเคนี่ครับ อยู่ประมาณนี้ นี่ สวยๆ
ฉลามบางโดนแกน
นี่ครับคือแขวนหน้าดอกให้มัน แขวนลงข้างล่างนะครับให้มันยุบลงไปนะครับคือเกียร์นะครับเกียร์ให้มันยุบลงไปนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็ทำเป็นไม้นะครับเป็นแป้นรองนะครับเพื่อที่จะใส่อะคริลิกนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับยิงไม้ให้เสมอนะครับ เพื่อที่จะเห็นตูดดอกนะครับ เป็นตู้แบบ pass นะครับ ดอกซับ8 นิ้ว กลางแหลม6 นิ้วนะครับ ใช้ timer ก็ได้นะครับจะใช้ timer รูดก็ได้นะครับ เอาดอกที่ว่าดอกเจาะนะครับใช้ timer รูดก็ได้ตั้งไม่ได้ขนาดแล้วก็รูดไปก็ได้ แต่นี่เราใช้ใบเกียร์นะครับปาดเลยนะครับ ก็คือใช้ใบเกียร์ปาดไปเลยนะครับ มันก็จะเร็ว ให้มันหดลงนะครับ จะได้ฝังหน้าดอกนะครับอย่างนี้นะครับเวลาเราใส่ลายซาวเข้าไปมันก็จะไม่นูนนะครับไม่เสมอนะครับ นี่ครับ
ง่ายเลย
เรียบร้อย
นี่นะ
นี่เวลาเราใส่แผงลายซาวลงไปมันก็จะได้ไม่นูนขึ้นมานะครับไม่เสมอนะครับ
ต่อกันมาก
แบบนี้นะครับเราจะใส่ตะแกรงหน้าดอกก็ได้เช่นกันนะครับ ตัดตะแกรงหน้าดอกใส่ได้กันนิ้วแย่นิ้วอะไรได้หมดนะครับ
เอาแม่นขึ้นมาก็ได้แต่เข้าไป
นี่ครับหรือจะปล่อยเปลือยอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ความชอบ นี่ครับตู้ซับบลูทูธดอกซับ8 นิ้วนะครับตรงนี้เป็นปีนะครับ ต้องใส่ปีนะครับด้านหลังเราก็จะไว้ power ขับซับแล้วก็ switching นะครับไว้เสียบไฟเล่นในบ้านนะครับ โอเค